วันนี้ก็โปรดโยมอีก โอ้ อยู่ผู้เดียว
นั่งดีๆยายนั่งดีๆ
เออ ถ้าขยับทางนู้น ทางไหนแสงมาทางไหนทางนี้ได้ไหม นั่งผนังเนี่ยอ๋อ ลุกขึ้นได้ยี่บ่ไม่ออก
เพิ่นลุกบ่ได้จ้ะ
บ่ได้บ่
แล้วเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าค่ะ
หูเพิ่นได้ยินอยู่บ่
เพิ่นได้ยินอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยเว้าจ้ะ
อืม อืมอืม
เพิ่นก็ เว้าบางเทื่อเพิ่นก็บ่ฮู้เรื่องนะ
เอามาสิเสียเดี๋ยว เอา จะขยับมานั่งอยู่นอกงั้นจะมาพี่จะจะไปร้านเพิ่นเหรอเอาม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 าบอกพี่เอาเก้าอี้มาเนี่ย ผม เก้าอี้สองตัวนี่ เออ อะไร เนี่ยนี่หลุดแล้วเนี่ยต้องไปหาซื้อใหม่เดี๋ยวหลุดอีก บ่
นั่งดีๆ
มามามาจะจะมานั่งมีอ่า เออมานั่งพี่ เดี๋ยวที่ถามอย่างก่อน เพื่อที่ได้ซอยอย่างได้
นั่งตรงนี้ครับนั่งตรงนี้ นั่งข้างบนเพราะโต๊ะเก้าอี้เลย
นั่งเลยนั่ง ยายเพิ่นอยู่ผู้เดียว
จ้า
ถึงเจ้าของเป็นร้าน
จ้า
ร้านคือลูกของเพิ่นบ่
บ่จ้าลูกแม่หนูเป็นน้องสาวเพิ่นจ้า
อ๋อลูกพี่ลูกน้อง
จ้า
เป็นหลาน แล้วไผหาสู่กินให้เพิ่น
หนูจ้า
เพิ่นยังบ่บ่ไหวเหรอ
เพิ่นไปบ่ได้จ้ะเพิ่น เพิ่นเพิ่นเดินบ่ได้มีแต่เพิ่นขยับไปได้ซื่อๆจ้ะบางเทื่อหนูก็โจมเพิ่นออกมาอาบน้ำนะคะ
เพิ่นเป็นงี้จักปีละ
เพิ่นเป็นมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วจ้ะ
อ๋อ เพิ่งเป็นบ่
จ้ะเพิ่นเพิ่นเดินบ่ได้ประมาณ สามสี่ เดือนจ้ะหนูก็เที่ยวพาไปหาตาหมอ เพิ่งวันที่สิบแปดกลับไป
แล้ว แล้วไอ้ที่เพิ่นเป็นสภาพนี่เพิ่นเป็นประมาณใดก่อนก่อนที่ย่างบ่ได้วะ
ก่อนสิย่างบ่ได้นั่นเพิ่นก็เป็นสภาพนี่แต่จ้ะแต่ว่าเพิ่นก็เดินเด็กๆน้อยๆได้แต่ว่าหลังจาก เพิ่นเพิ่นล้มแล้วก็เพิ่นล้มแล้วบัดนี้ เลือดมันก็ออกจากปากเพิ่นหนูก็เอาไปโรงพยาบาลก็ไปนอนโรงพยาบาลอยู่เจ็ดคืนออกมาจากโรงพยาบาลเพิ่นก็เป็นจังซี่ล่ะจ้ะเพิ่นก็เดินบ่ได้เลยจ้ะ
อื ม
หนูก็ได้อุ้มได้โจมเพิ่นอาบน้ำเอาข้าวเอาน้ำให้เพิ่นกิน
ประมาณจักปีล่ะที่ ที่เฮาค่อยเบิ่งเพิ่นนี่รวมแล้ว ประมาณ
ประมาณหลายปีอยู่จ้ะสี่ห้าปีนี่นะจ้ะ
แล้ว
หลังจากลูกชายเพิ่นเสียชีวิตไปเพิ่นก็
พอลูกเพิ่นเสีย
เป็นจังซี่จ้ะ ลูกเพิ่นพิการนะจ้ะเพิ่นอายุสามสิบห้าปีเพิ่นเสียไปแล้ว
อ๋อลูกก็พิการนำ
จ้ะลูกพิการนำเว้าบ่ได้
โอ้
แล้วก็หูหนวกนำจ้ะลูกชายเพิ่น
แต่ว่าตอนนั้นก็ยังบึงแม่อยู่
จ้ะ
อ๋อพิการก็ยังบึงแม่อยู่
จ้ะเบิ่งอยู่จ้ะก็เบิ่งตามภาษาแม่ลูกเพิ่น
แล้ว แล้วถึงลูกคนอื่นน่ะ
ลูกคนอื่นลูกชายผู้ใหญ่เพิ่นอันเป็นครอบครัวอยู่โคราชจ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่เคย มาเบิ่งแม่เพิ่นจักเทื่อดอกปีละเทื่อเพิ่นก็บ่โทรมาถามข่าว
บ่มาเลย
บ่มาเลยจ้ะ
บ่โทรเลย
จ้ะ
สมุสมาบ่ติดต่อเลย
เบิ่งเบิ่งวันที่สิบแปดหนูบ่มีเงินค่ารถหนูก็โทรไปหาเพิ่นเพิ่นก็ส่งมาให้อยู่สี่ร้อยจ้ะ
อ๋อบ่สิเอาพาแม่ไปหาหมอซั่นบ่
จ้า หมอนัดหนูว่าหนูบ่มีเงินเพิ่นก็โอนเข้ามาบัญชีลูกสาวหนูสี่ร้อยหนูก็เลยพายายไปโรงพยาบาลนะจ้ะ เพราะว่าไปโรงพยาบาลก็ต้องค่าน้ำหมอกน้ำมันค่าอยู่ค่ากินเพิ่นนะจ้ะ
เราเลยแล้วลูกเพิ่นบ่ได้ส่งเงินให้ใช้
บ่บ่จ้ะบ่ได้ส่งจักเทื่อจ้ะ
แล้วลูกสาวอ่ะ
ลูกสาวเพิ่นบ่มีจ้ะเพิ่นมีลูกสองคนมีผู้ชายสองคนผู้ผู้เพิ่นเสียน่ะเพิ่นพิการจ้ะ
สมาเหลืออยู่ผู้เดียว
จ้ะเหลืออยู่ผู้เดียวเพิ่นก็บ่ดูแลแม่เพิ่นดอกเพิ่นเป็นครอบครัวของเพิ่นก็มีแต่หนูนี่ล่ะเบิ่งยาย
ถ้าเจ้าบ่เบิ่งก็บ่บ่บ่คนเบิ่งบ่
ก็พี่น้องเพิ่นก็มีอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นก็อยู่ห่างๆกันแต่ว่าหนูอยู่ใกล้เพิ่นที่สุดนะจ้ะหนูก็ดูแลเพิ่นมาตลอดนะคะ
แล้วแล้ว แล้วมีไผมา ไผไผมาช่วยเพิ่นเอาเงินมามาช่วย
ก็บ่ค่อยมีจ้ะก็เงินเดือนเพิ่นเงินเงินเดือนผู้เฒ่าที่เพิ่นได้เจ็ดร้อยนะจ้ะ
ก็เอาเงินนี่มามามาใส่อยู่เจ็ดร้อย
จ้ะหนูก็ซื้อนมซื้อหยังให้เพิ่นค่ะของของใส่ประจำตัวเพิ่นแพมเพิร์สนมแบบว่าที่ให้เพิ่นกินนะจ้ะกับข้าวกับน้ำจังซี่นะคะ เงินที่เดือนอันเพิ่นให้สามร้อยหนูก็ไปดูดต้นนมมาไว้ให้เพิ่นเดือนละสามร้อยของรัฐบาลเพิ่นนะจ้ะ
บัตรประชารัฐ
จ้ะ แล้วเงินเดือนเพิ่นเจ็ดร้อยหนูก็เอาไปซื้อกับข้าวกับน้ำค่าพาเพิ่นไปหาหมอนะคะ
มันก็บ่พออยู่ดีอะนะ
<laughs>
ถ้าถ้าคิดทุกอย่างก็บ่พอหรอก
จ้ะบ่พอก็ ถือว่าถูๆไถๆไป <laughs> หนูก็บ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะหนูก็บ่ค่อยสำบายทุกปีทุกปีหนูก็ต้มเกลืออยู่จ้ะแต่ว่าปีนี้หนูเฮ็ดหยังบ่ได้
แล้วแล้วเจ้าของเฮ็ดอิหยัง
หนูก็มาเบิ่งยายบัดนี้หนูก็เลยบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลยจ้ะ
ต้มเกลือ
จ้ะ
เกลือหยัง
เกลือสินเธานี่ล่ะจ้ะเกลือเกลือที่เพิ่นต้ม เกลือสินเธาเกลืออันที่เอาขี้ดินมามากันกองเป็นน้ำนะต้มนะจ้ะ ปีนี้หนูเฮ็ดบ่ได้หนูก็บ่เฮ็ดปีกายหนูเฮ็ดอยู่ ปีนี้หนูบ่ได้เฮ็ดหยังเลยก็ดูแลแต่ยาย
มัน
กับ
มันคุ้มอยู่บ่
ก็พอได้กินจะแดกข้าวแดกน้ำเพิ่นกินน้ำพอได้ขาย มื้อละสองร้อยนะจ้ะสิบสองกิโลก็สองร้อยบาทนะคะ
อ๋อ เขาก็เอิ้นว่าเกลือสินเธาว์
ก็เกลือสินเธาจ้ะ
และและเกลือที่ทางว่าที่สมุทรสาคร
ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดอยู่จ้ะ
เกลือทะเลอ๋อ
ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดอยู่แค่สองสองครอบครัวเพิ่นเฮ็ดนะคะแต่ว่าก็เฮ็ดยากอยู่จ้ะ
แล้วเป็นไหนถึงดินมันมันเป็นเกลือได้
ดินมันเข้มจะเอาดินมามากันกองใส่ใส่ มันก็มีหลายอย่างอยู่คันแม่นอันนั้นหนูก็บอกบ่ถูกนะจะต้องไปเบิ่งหม้องที่เพิ่นเฮ็ด
แล้ว แล้วว่าเฮ็ดไปไปดินน่ะมันสิบ่ยุบลงเรื่อยๆบ่
ก็ยุบลงค่ะก็ <laughs> พูด
มันก็มันก็ต่ำไปเรื่อยตัว
จ้ะต่ำลงเรื่อยๆจ้ะเวลาหาบขึ้นมามันก็สูงมาบัดนี้ม่วนที่หาบมาแล้วมันก็ต่ำลงเรื่อยแต่ว่าก็เป็นเกลือขึ้นมานะค่ะหน้าแดงก็เป็นเกลือขึ้นมาเลย ถือว่าเป็นดินเข้มนะจ้ะมาเฮ็ดหน้าเกลือเฮ็ดเกลือเฮ็ดหยังได้นะจ้ะ
ดินเป็น อ๋อ ดินเป็นเกลือเลยบ่
จ้ะ
อ๋อแล้ว ปลูกเลี้ยงขึ้นได้บ่ดินนี่
บ่จ้ะม่วนที่ดินเข้มปลูกหยังก็บ่ได้มันมันมันเข้มนะจ้ะ
แสดงว่าเป็นบางหม่องที่ทำได้เท่านั้น
จ้ะเป็นบางหม้องที่ทำได้
บ่แม่นทุกหม่อง
จ้ะ
แล้วเจ้าของมีสามีมีลูกอยู่บ่
จ้ะมีอยู่จ้ะเด้พ่อบ้านหนูน่ะ หนูก็มีลูกชายผู้หนึ่งลูกสาวผู้หนึ่งจ้ะ
เงินพ่อบ้าน
แต่ว่าลูกสาวเพิ่นก็เป็นครอบครัวเพิ่นกลางคืนมาหนูก็ให้ยายกินข้าวกินน้ำแล้วหนูก็เอายายนอนหนูก็ไปนอนอยู่เรือนหนูเพราะว่าหนูก็นอนอยู่ผู้เดียวคือกันแฟนเพิ่นก็ไปนอนกับลูกสาวอยู่บ้านอีก หลังหนึ่งนะจ้ะ
โอ้ย
เพิ่นก็สภาพจั่งซี้ละมาตลอด
อืม
ติดตามเพจของอาจารย์ทุกเพจ
อ๋อเบิ่งอยู่อ๋อ
<laughs>
เป็นเด็ดสิตนเนาะ เอาจั่งใดเนาะชีวิตเอาจั่งซี้เสีย เพราะว่าเอาเงินให้เพิ่นก็เพิ่นก็เบิ่งบ่ได้หรอกก็ต้องให้เจ้าของ คอยเอาไปจุนเจือ เบิ่งลักเบิ่ง เพื่อพาไปหาหมอ หรือ ลำบาก
จ้ะ หนูก็ สองเดือนหรือเดือนครึ่งแล้วแต่หมอเพิ่นนัดนะจ๊ะคันหมอเพิ่นนัดหนูก็ได้หอบยายขึ้นรถไป ไปโรงพยาบาลตะการนี่ล่ะจ้ะ
เวลาไปไปรถหยัง
ไปรถตุกๆของแฟนจ้ะ
ตุกตุกสามล้อนี่บ่
จ้ะ
อ๋อ สามล้อ อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว เอาเงินให้สักสองหมื่นไป แล้วก็เอาข้าวมาสักหกลูก กับข้าวมาชุดหนึ่ง เอาวางไว้ตรงตรงหน้าบ้านเลยก็ได้ เดี๋ยวให้เพิ่น ยายแกรู้สึกเริ่มจะ ไม่ค่อยจะรับรู้แล้ว
จ้ะเพิ่นก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ
อยู่ไปนานๆมันจะเป็นโรคคล้ายๆน้องจากซึมเศร้าอ่ะ มันจะเป็นโรค ที่บ่ได้ติดต่อสังคม
จ้ะ
มันก็ค่อยๆ แคบลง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 
เพิ่นก็อายุเพิ่นเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วจ้ะ
เจ้าว่าถึงว่าอายุมันก็บ่ทันหลาย ปานใดหรอกเจ็ดเจ็ดก็ดีแต่ว่า
จ้ะ จ้ะ
สังคมมัน บ่มีผู้ใดมา มาเว้ามา
แม่นก็
มาหามาอยู่กัน
จ้ะก็มีแต่หนูผู้เดียว เที่ยวออกเที่ยวเข้าเอากับข้าวกับน้ำเอาหยังมาดูแลเพิ่นเว้าซุอย่างหนูก็เฮ็ดให้เพิ่นเบิดซุอย่าง พี่น้องเพิ่นก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เป็นครอบครัวเพิ่นหนูก็บ่อยากรบกวนเพิ่นนะคะ
เอาวางวางเลยไป เอาเอาเจ้าของรับไปสองหมื่น
ขอบคุณครับพระคุณ
ขอบคุณ
แต่ถ้าเจ้าของที่ใส่ก็เอาใส่ได้อนุญาตได้นี่ได้
จ้ะจ้ะ
อย่างใดก็สร้างมา บึงเพิ่นอยู่แล้วล่ะ
จ้ะ
ช่วยๆกันกัน
จ้ะ
ครับ ข้าวหอมแบ่งกันกิน
จ้ะ
กับข้าวกินหมูหยอง ต้มข้าวเพิ่นกิน
จ้ะหนูก็ต้มข้าวแหน่บางเทื่อหนูก็เอาข้าวเหนียวแหน่ทอดไข่ผัดผัด
เท่าๆนี้
ผักผัดหยัง
เคยกินข้าวต้มที่ที่ดีแล้ว
จ้ะส่วนมากหนูก็ให้ข้าวต้มเพิ่นนะจ้ะ
เอาเคียงให้น้ำมันเมื่อเช้าได้พ่อ
จ้ะ ขอบคุณหลายๆ
พ่อค้าขายเคียง เมาไปหาพันซื้อเคียง
<laughs> ซื้อเคียง
เคียงมาครับ
จ้ะ
เอานมมาด้วยนะเล็กตะซอยมาสักสองโลไอโอตินหรือไมโลเล็กตะซอยมา เอาปลากระป๋องมาอีก เอามาเลยต่อไปไม่ต้องบอกนะบ้านละ สองชุด ปลา ปลาเค็มเอามาสองถุงเลยปลาเค็มด้วย ปลาเค็มนี่อยู่ได้นาน ปลาร้ามาเลยสามขวด หยอดใส่นี่
อยู่หมู่บ้านหนูพระอาจารย์ได้ไปจักหลังคาล่ะจ้ะ
จักจักบ้านใดนี่มายังโมโหเลยผ่านไปก็แวะไป
<laughs> จ้ะ หนูอยู่โนนสำราญตำบลนาพินอำเภอตะการจ้ะจังหวัดอุบล
ไปทั่วแล้ว
จ้ะ
แต่ก็ไม่ได้โปรดทุกคนนะก็ เอาที่ลำบากอึดอยากอีหลี
จ้ะ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเพิ่นก็ส่ำนี่ล่ะจ้ะหนูก็ดูแลได้เท่าที่หนูดูแลเพิ่น
อ้าวก็สมควรเวลานะญาติโยมก็ได้เห็นสภาพชีวิตคนเรา ถือว่าความแก่เป็นทุกข์เนี่ยใครว่าฉันจะมีความสุขบั้นปลายชีวิตมา บอกเลยว่าที่เราคิดกับที่กำลังเป็นอยู่อาจจะสวนทางกันนะ น้อยคนว่าแก่แล้วก็พอถึงเวลาหมดอายุขัยไปโดยที่ไม่เจ็บป่วยเนี่ยคิดว่ายาก เพราะสายตาเรี่ยวแรง ทุกอย่างมันถอย มันถอยไปหมด ก็ให้โยมดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็คนที่แก่ตัวแล้วไม่มีทรัพย์สมบัติ ไม่มีเงินทอง ไม่มีมูลอะไรเป็นของ มรดกเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีใคร ที่จะอยู่กับเรา โดยที่เราไม่มีค่าตอบแทนเขาเพราะนานๆไปเขาก็ต้องกินต้องใช้นี่คือความจริง และนี่ก็คือสิ่งที่เป็นจริงดังนั้นใครที่มีเงินมีทองไปทุ่มเทให้กับเด็กเร็วเกินพอเราแก่ตัวแล้วเราไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยคิดว่าเขาจะดูเราเลี้ยงเราเนี่ย คิดมันใช่แต่ใช่จริงๆมันเหมือนที่คิดหรือเปล่า ก็ยังตอบไม่ได้เพราะอนาคต ไม่มีใครรู้ได้ แม้ว่าคนนี้จะดีแค่ไหนก็ตามที่รับปากฉันจะเลี้ยงดูแต่มาเห็นมาเยอะแล้ว บางคนก็ตายก่อนก็มีบางคนก็ไปเป็นหนี้สินเขาก็มี
จ้ะ
สารพัดบางคนก็มีโรคก็มี หรือบางคนก็ รักตัวเองมากกว่ารักคนอื่นก็เลย ไม่สนใจใครแล้วตัวใครตัวมัน อ้าวสมควร เวลานะญาติโยมนะก็ขอเจริญพรก็อย่าอยู่ด้วยความประมาท เอาเลือกไปเอาส้มไปกินกันเด้อไม่ให้เพิ่นกินนั่นไป
จ้า
ไปแล้ว